ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater และคาราโอเกะ
ว้าวแม่สถานที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับออกกำลังกายและเล่นกีฬาแบบนี้ คือโรงยิมของโรงเรียนนานาชาติแอดเวนรามคำแหงครับ เมื่อน้อง
เฮ้อ สังคมบ้านเมืองเรานี่มันมีแต่ความรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะ ผู้หญิงนี่ก็มีแต่ตบตีแต่กัน ผู้ชายนี่นะฆ่ารันฟันแทงกันอย่างเดียว ดูแล้วน่ากลัวนะทำไมไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองกันบ้างนะพวกนี้อะ
ก็จริงอย่างที่นายว่านะ เอ๊ะ แล้วแบบเนี้ยเพศไหนจะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่ากันล่ะ
แบบเนี้ยเรามาลองทดสอบกันดีไหม
งั้นดีเลย เรามาลองทดสอบสาวน้อย ในกลุ่มเรากันดีกว่า ว่าจะทนได้ขนาดไหน
ไม่สนุกแล้วอ่ะ ผู้หญิงนี่ควบคุมอารมณ์ตัวเองเก่งจริง ๆ อย่างนี้ลองเปลี่ยนแผนดีกว่าลองแกล้งเพศชายดูดีกว่า
ตาฉันบ้างแล้วนะ
ผู้ชายก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี แล้วอย่างนี้เพศไหนจะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่ากันนะ เริ่มสงสัยแล้วเนี่ย
แองจี้บอกฝรั่งเศสค่ะ
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะ
ฮิวโก้ค่ะ
ฮิวโก้
ฮิวโก้
เอาขอเสียงปรบมือฮิวโก้เลยครับ
สวัสดีค่ะ มาเลย
เดี๋ยวจะขอพูดภาษาฝรั่งเศสให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ฉันมองดูวัวอยู่บนระเบียง
<laughs> ฮิวโก้เข้าใจไหมคะ
ครับ So Hugo, we're talking about which sex are better at controlling their temper. Do you think a man would be better at controlling his temper or a woman?
I think it depends on people, not everyone. Like sometimes girl can control better and sometimes men can control
Okay, so it depends on the person. But if you had to choose between a man and a woman, ต้องเลือกต้องเลือกในประเทศฝรั่ง Men are better at controlling their temper.
Why men?
Okay, why?
I think some girls just go crazy and they just like do stupid things.
What are your ways of relieving your temper? What would you normally do if you get angry?
Sometimes I just have to release it and on someone, even though I'm trying not to, but otherwise I just keep for myself.
Oh, try and keep it as something you release it on them. How do you release it?
I don't know. Sometimes I just go angry and just say what I think.
ปล่อย Okay.
If it's just like not for girl, if it's for girl, I just keep it for myself.
Right. So if it's a girl, you keep it. But if it's a guy, you say it straight in front of him.
อ๋อเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยแล้วเขาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเขาจะเข้าไปคุยด้วยเลย
พูดตรงๆกันเลยถ้าผู้ชายกับผู้ชายด้วยกัน
ใช่
แต่ถ้าเป็นกับผู้หญิงเขาจะเก็บเอาไว้มากกว่า
ใช่ เอ้า สักท่อน Let's go.
โชว์เลย
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心也真，我的爱也真，月亮代表我的心。
โอ้โห
เพราะมากเพราะมาก
เพลงของเตอร์ลี่จินเนาะ
โอ้สำหรับตัวเราเราคิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเพศไหนน่าจะ control อารมณ์ได้ดีกว่ากัน
ค่ะ
น่าจะผู้ชายค่ะ ถ้าผู้หญิงแบบโกรธนิดหน่อยก็จะใจร้อน เพราะตัวหนูเองก็ใจร้อนเหมือนกันถ้าผู้ชายรู้สึกว่าเขาจะแบบโตกว่า
มีความเป็นผู้ใหญ่
ใช่
มีวิธีไหนอีกไหมที่เราสามารถที่จะระบายความรู้สึกได้
หาอะไรทำที่ทำให้ตัวเองมีความสุขคุยกับเพื่อน
ค่ะ
เล่นเกม อ่านหนังสือ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายเขาต้องเป็นคนที่อยาก take control อยู่แล้ว
ทำแบบนั้นเนี่ยภาพลักษณ์ของการเป็นสุภาพบุรุษ ภาพลักษณ์ความมั่นคง ภาพลักษณ์อะไรต่างๆ มันจะเสียไปจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่า ผู้ชายเวลาเครียดจะเข้าถ้ำไม่พูดไม่จา เพราะว่าพูดให้ใครฟังไม่ได้ ส่วนผู้หญิงเวลาเครียดก็จะพร่ำพรรณนาแล้วก็จะสบาย ในสัมพันธภาพระหว่างชายหญิงยังต้องจำไว้ว่า ถ้าผู้ชายเขาเลิกพูดเมื่อไหร่ แปลว่าเขาเริ่มเอาจริง แล้วเขาเครียดแล้ว ส่วนผู้ชายจะต้องรู้ว่าถ้าผู้หญิงเธอเริ่มพูดเยอะๆ แปลว่าเธอกังวลแล้วเครียดแล้ว หัดฟังซะบ้าง แต่ถ้าผู้หญิงมองแล้วว่าผู้ชายเลิกพูด คุณอย่าเซ้าซี้นะ เพราะหลังจากนั้นเขาจะออกอาวุธแล้ว นะครับ เพราะเราเครียดเต็มที่ นี่ก็คือหลักการว่าที่จริงแล้วมันคงไม่เกี่ยวกับฮอร์โมน มันคงไม่เกี่ยวความเป็นชายเป็นหญิงแต่สังคมหรือแนวคิดเรามองแบบนั้น เพราะผู้ชายแต่ก่อนเป็นผู้นำจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ ส่วนผู้หญิง พ่อแม่หรือใครๆก็บอกไม่เป็นไรหรอกทำอะไรมันก็น่ารัก นั่นก็คือเรื่องสังคม แต่เรื่องของ genetic เรื่องตัวเองก็มีผล เพราะผู้ชายจะใช้สมองซีกซ้ายมากกว่าซีกขวา ส่วนผู้หญิงสมองซีกขวาจะเด่นกว่าซีกซ้าย
ค่ะ
สมองซีกซ้ายคือสมอง logic คิดอย่างเป็นตรรกะ สมองซีกขวาคือสมองของ emotional and detail นะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะใช้ emotion ได้ง่ายกว่า น่ารักกว่า แต่บางทีอาจจะไม่น่ารักก็ได้นะ อย่าไปมองว่าเป็นจุดเด่นจุดด้อย แต่มองว่าเราทำอย่างไรผู้ชายผู้หญิงจึงจะประสานกันได้นะครับ
เวลาที่เรามีประจำเดือนนะคะ ตรงปากมดลูกค่ะ มันก็จะมีการเพเยอเหมือนเราเพเยอปาก กรณีที่เรามีเพศสัมพันธ์นะคะ มันก็อาจจะมีการอักเสบการติดเชื้อ